พวกเราได้ทราบว่าพระถตถาคตเคยบัญญัติเรื่องอะไรอะไรที่ไม่เคยบัญญัติอย่างที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าให้แสดงสิ่งที่พระองค์บัญญัติแสดงสิ่งที่ตถ,ถาคตบัญญัติว่าเป็นสิ่งที่ตถ,ถาคตบัญญัติ แสดงสิ่งที่ตถาคตภาสิทธ์ว่าเป็นสิ่งที่ตถาคตภาสิทธแสดงสิ่งที่ตถาคตประพฤติปฏิบัติมาว่าตถาคตได้ประพฤติปฏิบัติมาผู้ที่กระทําอย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ทำม,มหาชนให้มีความสุขทำความเจริญแก่มหาชนผู้นั้น จะประสบสิ่งสิ่งซึ่งเป็นบุญเป็นอันมากและเขาเป็นผู้ทําพระสัตธรรมให้ตั้งมัน่นแต่ถ้าผู้ใดแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติว่าพระองค์บัญญัติสิ่งที่พระองค์ไม่ได้พาสิบไปแสดงว่าพระองค์ภาสิสิ่งที่พระองค์ไม่ได้ประพฤติมา ว่าพระองค์ประพฤติมาหรือไปแสดงสิ่งที่พระองค์บัญญัติว่าไม่ได้บัญญัติสิ่งที่พระองค์พาสิทธว่าไม่ได้พาสิทธิ์สิ่งที่พระองค์ประพฤติมาว่าพระองค์ไม่ได้ประพฤติมานั้นบุคคลนั้นเป็นผู้ทำม,มหาชนให้หมดสุขทำความพินาศแก่มหาชนและตนเองจะประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมาก และเขาเป็นผู้ทำพระสัทธรรมให้อันตรธานและเสื่อมสูญไปพระอานนท์ถามตถาคตว่าอะไรคือสิ่งที่มิใช่บุญเป็นอันมากที่เขาจะต้องประสบตถาคตบอกว่าเขาจะไปตั้งอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกับนี่คือการที่เหมือนกับเราเนี่ยไปโกหกพระศาสดาของเรา ไปดัดแปลงพระธรรมคำสอนของพระองค์อะไรที่พระองค์ไม่เคยบัญญัติก็ไปบอกว่าบัญญัติหรือที่พระองค์บัญญัติก็บอกว่าไม่ได้บัญญัติหรือที่พระองค์ไม่ได้ภาสิทธ์ไปบอกว่าพาสิทธิไม่ได้ประพฤติมาบอกว่าประพฤติมาหรือเอาชื่อของผู้เจ้าเนี่ยไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องก็เหมือนกับเป็นการกล่าวตู่พระศาสนาด้วยถ้อยคำอันไม่จริง ซึ่งแม้แต่ปริพาชกเดลทีละที่อื่นก็ยังไม่ค่อยกล้าจะทำอย่างนี้นะ